นี่ผมก็จะมาสอนวิธีเล่นหมากฮอตแบบหมากห้านะฮะเป็น อันนี้คือตามสูตรเลยนะฮะ ขั้นแรกฮะต้องปรับโหมดนะให้อยู่โหมดกลางๆก่อนนะฮะ เพราะตามสูตรอันนี้ผมก็ยังอ่อนๆอยู่ครับผมแต่ผมรู้สูตรอยู่ฮะ แรกต้องเดินอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็คือหมากห้าแล้วนะฮะขึ้นอย่างเงี้ยครับต่อไปก็เดินตรงนี้ครับ ตรงนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ฮะ อันนี้คือเข้าสูตรแล้วนะฮะเข้าสูตรที่ผมเรียนมานะฮะ อันนี้ก็แทรกกินฮะ แล้วพอมันเข้าร่องเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆฮะนั่นแหละฮะ นั่นแหละพอพ้นตรงนี้อันนี้ก็คือจบสูตรแล้วฮะต่อไปก็แค่เอาชีวิตให้ได้เอาชีวิตรอดให้ได้ครับผมแค่นั้นแหละฮะ อย่างเงี้ยฮะ สังเกตว่าหมากฮอต ชื่อคำว่าฮอตก็คือคำว่าฮอตก็คือใครเข้าฮอตก่อนก็จะเป็น คนที่เหนือกว่านะฮะตอนนี้ผมเข้าฮอตแล้วฮะ แล้วผมก็จะเหนือกว่านะฮะ แล้วหมากผม ก็จะเหนือกว่าฮะเพราะผมเข้าฮอตแล้วฮะหมากผมก็เหนือกว่า
พาน้องเล่นอยู่นี่นี่เอง
นี่ฮะ นี่ฮะ จริงๆมันก็ไม่ยากนะให้ทุกคนหัดเล่นดูนะฮะขอบคุณครับ ได้แล้วชี่
ไม่พี่อย่าหยุดนะพี่ยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดนะพี่
ชิบหายเลย
กดข้าง